สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่อีแม่มาดูวิธีเย็บยางยืดใส่ปลายแขนน้องเดรสตัวนี้กันแล้ว ทั้งยางยืดทั้งปลายขอบแขนนะแม่นะ อันดับแรกแกต้องไปโพ้งแขนมาก่อนนะ งานตัวนี้คือเป็นงานใส่วงแขนทีหลังนะอีแม่ ฉันก็เลยทำแบบนี้นะแม่นะ แกก็พับเป็น2ทบนะแม่นะ ตรงปลายแขนน่ะ ดูตามมือฉันแม่อย่าเถียงฉัน <laughs> ห้ามเถียงฉันเด็ดขาดอีแม่ พับเป็น2รอบแล้วก็เย็บไป1ตีนผี ค่อยๆเย็บดันทุกอย่างที่มันโผล่ออกมาเข้าไปข้างในแขนเสื้อจบเรียบร้อยอีแม่ มาต่อด้วยยางยืดก็ไปวัดข้อแขนเด็กมาก่อนว่าข้อแขนเด็กมันเท่าไหร่แล้วก็ตัดเผื่อสักนิ้ว2นิ้วเผื่อตัดเผื่อสักนิ้วให้มันหลวมไว้เด็กจะได้ไม่อึดอัดเวลาใส่ตรงข้อแขนเนาะแม่เนาะ เสร็จพอแกได้ขนาดมาแล้ว ตรงนี้แกจะเอาเท่าไหร่ของฉันจะเอา1นิ้วฉันก็วัด1นิ้ว แล้วก็ยางให้วางอยู่ระหว่าง1นิ้วพอดีแล้วฉันก็เย็บโดยรอบอีแม่แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะแม่นะก็จบแล้วนะ <laughs> เอาแบบง่ายๆสั้นๆแต่ได้ใจความสำหรับมือใหม่หัดเย็บเด้อเผื่อยังไม่รู้วิธีทำใส่ยางยืดตรงปลายแขนนะแม่เนาะ อย่าลืมนะต้องเผื่อไว้จากข้อแขนเด็ก1นิ้วนะเด็กจะได้ใส่สบายจะได้ไม่รัดข้อแขนเขามากเขาจะได้ไม่เจ็บเนาะ โอเคนะแม่นะมาดูตัวจริงฉันหน่อยเฮ้อ มาอีกแล้ว